สวัสดีครับผมเบสนะครับ วันนี้นะครับผมมาทำคลิปนะครับ แนะนำนะครับ เรียกว่าเป็นคลิปที่ว่าแนะนำเกี่ยวกับลูกค้าที่สนใจในการที่จะออกรถ โดยใช้แคมเปญดาวน้อยนะครับ ที่เราเห็นกันตามโฆษณา Facebook หรือตาม หน้าเพจต่างๆนะครับ ที่ว่า ดาวเพียง 29,000 39,000 นะครับ ใช้เงินออกรถเท่านี้นะครับ เราก็สามารถออกรถได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับว่า แคมเปญนี้มันใช้ได้จริงเหรอและมันใช้ได้ไหมนะครับ ผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ แคมเปญนี้นะครับเป็นแคมเปญที่เราเห็นกันแทบจะทุกยี่ห้อนะครับใช้กันนะครับทั้งรถเก๋งและรถกระบะนะครับ ที่ตอนนี้ใช้กันเยอะมากนะครับ 29,000 39,000 ที่เราเห็นกันเนี่ย มันเป็นแคมเปญที่ได้ใช้ได้จริงไหมผมตอบเลยครับ เป็นแคมเปญที่ใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่าก็มีอีกนิดนึงครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้กันได้ทุกคนนะครับคำที่ว่าไม่ได้ใช้กันได้ทุกคนนะครับ มันแปลว่าโชว์รูมหลอกเราเหรอคิดแคมเปญมาหลอกเราเหรอทำไมถึงไม่ได้ทุกคนนะครับ มันไม่ได้ขึ้นกับอยู่กับโชว์รูมนะครับ ที่ไม่ได้ทุกคนมันขึ้นกับตัวลูกค้าล้วนๆนะครับ ตัวประวัติของลูกค้านะครับ ของเราทางโชว์รูมทำแคมเปญขึ้นมาเนี่ย 29,000 ทำให้ลูกค้าได้แล้วแต่เงื่อนไขต่อไปที่ลูกค้าจะสามารถออกรถโดย ใช้เงิน 29,000 39,000 ได้ไหมเนี่ย จะเป็นเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่า ไฟแนนซ์จะให้เราดาวแค่ 29,000 หรือ 39,000 ได้ไหมนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ที่ผมจะอธิบายต่อไปเนี้ยจะเป็นเคสของ รถกระบะก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรต้องเป็นของรถกระบะก่อนนะครับ รถกระบะ จะปล่อยกู้ยากกว่ารถเก๋งนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้เงินวงเงินในการดาวเท่ากันนะครับ เช่นดาว 39,000 กระบะก็ดาว 39,000 เก๋งก็ดาว 39,000 แต่ว่าการปล่อยกู้การพิจารณาสินเชื่อของกระบะจะปล่อยกู้ยากกว่านะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไรถ้า ไว้ผมทำคลิปหน้า ถ้าอยากรู้หรือว่า ผมทำคลิปหน้ามาบอกอีกทีนึงครับว่าทำไมหลักเกณฑ์การปล่อยกู้ถึงยากกว่านะครับ เอาเป็นว่า แล้วสมมติว่าเราสนใจกระบะคันหนึ่งเนี่ยดาว 39,000 49,000 เนี่ย การพิจารณาสินเชื่อของไฟแนนซ์มีอะไรบ้างนะครับ ผมบอกตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตามไปทีละ step step นะครับ ลูกค้าที่ว่าตัดสินใจอยู่ว่าจะดาวน้อยเนี่ย ลองคำนวณตามผมไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว ดูว่า ตัวของลูกค้าเองนะครับ เข้าเกณฑ์ตามที่ผมบอกไหมครับ นะครับ มาครับ อย่างแรกนะครับ ไฟแนนซ์จะพิจารณาจาก รายได้ของลูกค้านะครับ อย่างเช่นกระบะ1คันนะครับ ยอดผ่อน 9,000 นะครับไฟแนนซ์ขอรายได้เป็น 2 เท่าของยอดผ่อนนะครับ 2 เท่าของยอดผ่อนก็คือ ยอดผ่อน 9,000 รายได้ลูกค้าต้อง 18,000 บาท แล้วต้องเป็นรายได้สุทธินะครับ OT ไม่สามารถเอามารวมได้ครับ เอามารวมได้ แต่ว่าได้แค่ 30% นะครับ ค่าคอมไฟแนนซ์ ค่าคอมไฟแนนซ์ก็คือไม่ใช่ค่าคอมไฟแนนซ์ ค่า incentive หรือว่ารายได้เสริมนะครับ ที่ว่าเป็นค่ายอดต่างๆของลูกค้าเนี่ย ก็เอามารวมได้ แต่ ไฟแนนซ์จะเอามาหารอีกทีหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ 30% นะครับ คราวนี้ครับ รายได้ลูกค้าต้อง 2 เท่า ลูกค้าตอนนี้เคาะเลยนะครับ ตัวเองรายได้อยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้า รายได้ไม่ถึง 2 เท่านะครับ ไม่ถึง 2 เท่านะครับ ต้องทำยังไงนะครับ วิธีที่ 1 ครับ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ ยอดผ่อนเรา 9,000 นะครับ รายได้เราต้อง 18,000 แต่ตอนนี้รายได้เรากำลังดูคลิปอยู่ เอ้า ยังมีอยู่แค่ 15,000 แล้วเราจะทำยังไงนะครับ มีวิธีหนึ่งนะครับ 5นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ เพื่อให้รายได้เป็น 2 เท่าตามที่ Finance ต้องการพิจารณาตามที่เขาต้องการนะครับหนึ่งเลยนะครับ ใช้วิธีการกู้ร่วมครับ ถ้าลูกค้ามีสามีหรือภรรยานะครับ ใช้ ใบสมรสนะครับ ใบสมรสคือใบจดทะเบียนสมรสนะครับ หรือถ้าไม่จดทะเบียนกันนะครับ ต้องใช้เป็นใบ รับรองบุตรนะครับ ก็คือใบที่ว่าลูกค้า2คนนี้ถึงไม่ได้จดทะเบียนกัน แต่ถ้ามีลูกด้วยกันก็ต้องใช้เป็นใบรับรองบุตรนะครับ ที่ว่ามีชื่อพ่อแม่อยู่ในนั้นนะครับ ถ้าไม่มีทั้ง2อย่างไม่สามารถเอารายได้มารวมกันได้นะครับทำไมเราต้องเอารายได้มารวมกันนะครับ เพราะว่าเลยสมมุติว่าตัวผู้ชายนะครับมีรายได้ 15,000 ตัวผู้หญิงอีก 15,000 ถ้ารวมกันได้รายได้ไฟแนนซ์จะคิดให้เป็น 30,000 นะครับ 30,000 ผ่อน9ลด 9,000 เกิน 2 เท่าตามที่เขากำหนดอยู่แล้วครับ มันจะผ่านเงื่อนไขแรกไปโดยอัตโนมัติเลย แต่ว่า ถ้าลูกค้าบอกแล้วถ้าฉันโสดล่ะ แล้วถ้าฉันโสดล่ะ แล้วฉันไม่มีคนมา กู้ร่วมต้องทำยังไงนะครับ ถ้าลูกค้ารายได้ก้ำกึ่งแบบนี้นะครับแปลว่าผ่อน 18,000 แต่ว่ารายได้ 15,000 เนี่ย ลูกค้าต้อง ยื่นเอกสาร เช่นว่ามีอาชีพเสริมอย่างอื่นไหม อย่างเช่นขายของวันหยุดหรือขายของตาม Facebook นะครับ ตาม Facebook หรือว่ามีหน้าร้านมีเพจหน้าเพจไหมนะครับ ยื่นให้ไฟแนนซ์ประกอบได้ครับ แล้วก็ยื่น statement ตามนะครับ ที่ว่ามีการเงินเข้าหมุนเวียนหลักฐานการโอนนะครับ หรือว่าใบเสร็จต่างๆนะครับ ที่เราไปส่งของตามไปรษณีย์ให้กับ ลูกค้าของเราเอง อย่างนั้นก็ได้ครับ ก็ยังสามารถเอามาเป็นรายได้รวมกับรายได้ปัจจุบันของเราได้ครับข้อแรกผ่านไปแล้วนะครับ ว่า เราสามารถเข้าเกณฑ์ไหมนะครับ ข้อ2นะครับ อายุงานครับอายุงาน ทางที่ดีขอเป็น2ปี ความจริงอ่ะเกณฑ์ไฟแนนซ์จริงๆขอ 3-5 ปีแต่ว่า2ปีเนี่ย ก็เพียงพอแล้วนะครับ2ปี2ปีว่าลูกค้าเนี่ยทำงานที่เนี่ยมา2ปีแล้วนะ ทำไมถึงต้องดูอายุงานเป็นหลักด้วยนะครับเพราะว่า เขาดูความมั่นคงครับดูความมั่นคงของลูกค้าเองแล้วก็เขาจะมองว่าถ้าลูกค้าทำงานเกิน3ปีเกิน5ปีไปเนี่ยโอกาสเปลี่ยนงานมันน้อยครับและพอโอกาสเปลี่ยนงานน้อยเนี่ยมันก็หมายความว่า ลูกค้าจะไม่มีช่วงขาดรายได้นะครับการเปลี่ยนงานกับการ ย้ายที่ทำงานเพื่อมารับตำแหน่งใหม่ที่เงินเดือนสูงกว่า จะต่างกันนะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าบอกว่าเราเพิ่งเปลี่ยนทำงานที่เก่ามา5ปีแต่ว่าทำงานที่ใหม่เนี่ยเพิ่งทำได้3เดือนเอง นะครับอย่างเงี้ยเรากู้ดาว 29,000 ไม่ได้แล้วเหรอไม่ใช่นะครับถ้าเรามีเหตุผลให้เขาว่าเหตุผลที่เราเปลี่ยนงานเพราะว่าที่ใหม่ให้เงินเดือนได้มากกว่านะครับแล้วเราสามารถยื่นหลักฐานให้เขาดูได้ว่าเนี่ยคือสลิปเงินเดือนหรือ statement ของที่เก่าเลยครับอันนี้คือของที่ใหม่นะครับเรามาเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนงานเพื่อ การเจริญก้าวหน้าของเรานะครับตรงนี้ไฟแนนซ์เขาจะมองข้ามไปนะครับเขาจะมองว่าโอเคลูกค้ามีความรู้ความสามารถในการ ทำงานอยู่แล้วแค่ว่าจังหวะกู้รถเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ไม่พอดีกันเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ไฟแนนซ์จะไม่ซีเรียสมากนะครับต่างกับลูกค้าที่ทำงานปีหนึ่ง2ปีเปลี่ยนงานปีหนึ่ง2ปีเปลี่ยนงานนะครับไฟแนนซ์เขาจะมองว่า โอกาสที่ลูกค้า ผ่อนหมดเนี่ยหรือว่าโอกาสที่ลูกค้าจะมีจังหวะที่ ขาดช่วงงานขาดช่วงรายได้เนี่ยอาจจะกระทบกระเทือนเกี่ยวกับยอดผ่อนรถในอนาคตได้นะครับ เขาก็จะพิจารณาตรงนี้เป็นหลักเลยครับยิ่งอายุงานสูงนะครับก็ยิ่งเพิ่มคะแนน การเขาเรียกว่าตัดคะแนนของ Finance ตามไปด้วยนะครับอย่างที่3นะครับที่ Finance จะพิจารณาสินเชื่อนะครับก็คือ ที่อยู่อาศัยครับทำไมต้องพิจารณาที่อยู่อาศัยนะครับการใช้เงินดาวเกณฑ์หลัก 29,000 นะครับ Finance คือเหมือนที่ผมบอกนะครับยิ่งใช้เงินดาวน้อยนะครับการประเมินสินเชื่อก็จะมากขึ้นนะครับ ก็คือ ที่อยู่อาศัยคืออะไรนะครับก็คือถ้าลูกค้านะครับไม่ได้พักบ้านตัวเองนะครับหรือว่าเป็นเจ้าบ้านครับ แต่ว่าลูกค้าที่ยื่นกู้เนี่ย พักเป็นบ้านเช่านะครับหรือห้องเช่านะครับ มันจะโดนพ่วงหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นเลยครับอย่างแรกนะครับถ้าลูกค้าพักห้องเช่านะครับหรือคอนโดนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับอย่างเช่น จ่ายค่า เช่าห้องเดือนละ 3,000 นะครับมันก็จะโยงกลับไปรายได้ตอนแรกของเรานะครับโดยการจากที่รายได้สมมติว่าตอนนั้นอ่ะเรามีอยู่ 15,000 ใช่ไหมครับแล้วเราโดนหักค่าเช่าห้องไปอีก 3,000 รายได้เราจะเหลือแค่ 12,000 ทันทีนะครับในการพิจารณาสินเชื่อของ Finance นะครับเขาจะหักกับรายจ่ายของเราด้วยนะครับไม่ได้เอารายได้เต็มๆแล้วไม่หักอะไรเลยนะครับจะหักตามด้วยนะครับ ถ้าถามว่า แล้วถ้าพักห้องเช่าเนี่ยโอกาสผ่านไฟแนนซ์มีไหมครับมีอยู่แล้วครับโอกาสผ่านไฟแนนซ์มีอยู่แล้วครับมันจะ ตามด้วยเงื่อนไขต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปนะครับ ก็สมมุติว่าถ้าลูกค้าไม่ได้พักบ้านเช่านะครับ แต่พักบ้านตัวเองเป็นเจ้าบ้านเนี่ยโอกาสผ่านไฟแนนซ์มันจะง่ายกว่ามันง่ายกว่าเพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับไฟแนนซ์เขาจะมองว่านะครับหนึ่งเลยบ้านของลูกค้าราคาล้านกว่าครับ2 ล้าน3 ล้านเนี่ยครับ ลูกค้าผ่อนรถคันละ600,000นะครับลูกค้าไม่มีทางนะครับที่ว่า ไม่ผ่อนละฉันหนีละฉันไม่อยู่ละ ทิ้งบ้านนะครับทิ้งบ้านไปเลยแล้วก็เอารถไปด้วยมันโอกาสมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับต่างจากลูกค้าที่พักห้องเช่าบ้านเช่านะครับไม่ได้เป็นพื้นที่ที่อยู่ใน ที่ทำงานหรือว่าเพราะว่าเราจะเห็นได้บางที ลูกค้าจากต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพครับส่วนใหญ่แล้วลูกค้าของผมเองเนี่ยก็จะเป็นพักบ้านเช่าด้วยทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าไฟแนนซ์ถ้าดาวน้อยเนี่ยบางทีไฟแนนซ์เขามองว่า ถ้าลูกค้าเกิดไม่ผ่อนล่ะ สมมติขับรถไปปีนึงแล้วเกิดลูกค้าเกิดมีปัญหาทางด้านการเงินแล้วไม่ผ่อนเนี่ยเราจะตามเขาได้จากไหนครับ เราไปตามบ้านเช่าที่เราเคยไปตรวจสอบตอนแรกก็ไม่เจออยู่แล้วครับถ้าลูกค้าหนีไปแล้วนะครับ หมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์เจอครับ จะตามก็ต้องตามไปที่บ้านตามทะเบียนบ้านของลูกค้าหรือว่าตามบัตรประชาชนของลูกค้าครับก็ไม่รู้ครับว่าจะอยู่จริงหรือเปล่านะครับการพิจารณาสินเชื่อที่ว่าทำไมเจ้าบ้านถึงผ่านง่ายกว่านะครับมันมีเหตุผลแค่นี้ครับคือว่าตามตัวได้ครับตามได้ง่ายมากครับ ไม่มีใครย้ายบ้านหนีแน่นอนครับ ทั้ง3อย่างที่ผมพูดมานะครับหรือเป็น guideline แนะแนวให้ลูกค้านะครับถามว่ามัน พิจารณาตาม เป๊ะเป๊ะเป๊ะไหมว่าถ้าไม่ได้ตามนี้เขาจะปฏิเสธเคสเราทันทีเลย มันเป็นแค่ guideline นะครับมันเป็นแค่การพิจารณาเบื้องต้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับจะขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าล้วนๆนะครับบางทีเราอาจจะพักบ้านเช่าแต่รายได้เราถึงนะครับบางทีรายได้เราไม่ถึงแต่เราพักบ้านตัวเองนะครับมันมีหลักการ อีกหลายอย่างนะครับที่เอามาในการพิจารณาสินเชื่อนะครับผมทำมาเพื่อเป็น guideline นะครับให้ลูกค้า ลองพิจารณาดูว่า ของเราเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เนี่ยมันพอได้ไหม นะครับเพราะว่าบางอย่างนะครับมันสามารถคุยกับไฟแนนซ์ได้นะครับในการหาทางออกนะครับอย่างเช่นว่าสมมุติว่ามันก้ำกึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคือว่า ยอดผ่อน 19,000 2 เท่า 18,000 ถ้ารายได้ 18,000 แล้วพักบ้านเช่า 3,000 เหลือ 15,000 ไฟแนนซ์จะปฏิเสธเลยไหมนะครับ ส่วนแล้วจะไม่นะครับจะไม่ปฏิเสธนะครับอาจจะเป็นการ ยื่นข้อเสนอของกันและกันนะครับ ว่าลูกค้า win-win ตรงไหนนะครับเขาจะก็ไป แล้วเขาจะยื่นข้อเสนอได้อย่างไรนะครับ เหมือนที่ผมบอกครับ เขาจะย้อนกลับไปดูที่ ID บัตรประชาชนลูกค้าครับ อันนี้จะฟ้องเหมือนกันว่าลูกค้าเคยทำอะไรมาผ่อนอะไรมา ถ้าลูกค้าที่ว่าประวัติดีเหมือนที่ผมบอกตอนแรกนะครับ เคยผ่อนรถมอเตอร์ไซค์หมดมาแล้ว เป็นลูกค้าประวัติดี ตรงนั้นนะเขามองว่าคุณมีเครดิตแล้วนะครับ ในการที่จะยื่นกู้ครั้งที่ 2 ให้คุณเนี่ยโอเคเขามีความไว้วางใจใน ตัวคุณเพิ่มมาแล้ว เพราะเคยมีคนให้เครดิตคุณมาแล้ว เหมือนที่ผมบอกครับ คลิปนี้นะครับทำเพื่อเป็น guideline นะครับ 80% นะครับ ถ้าลูกค้าเข้าเกณฑ์ตามที่ผมบอกนะครับ 80% 90% นะครับ ผ่านไฟแนนซ์แน่นอนครับในการดาวน์ 29,000 39,000 นะครับ แล้วผมทำมา เพื่อ ถามเอาจริงจุดประสงค์หลักของผมไม่ได้ทำมาเพื่อว่า เชียร์ขาย รถที่ดาวน์ต่ำนะครับ ผมทำมาเพื่อที่ว่าให้ลูกค้าได้วางแผน ในการออกรถนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าลูกค้า ประเมินคุณสมบัติตามที่ผมบอกไปเบื้องต้นแล้วเนี่ยโอเคเข้าเกณฑ์เนี่ยลูกค้าก็ยังวางแผนไว้ได้โอเคเราสามารถดาวน์เท่านี้ แล้วเราออกรถเท่านี้ได้นะครับทำไมต้องบอกว่าประเมินการวางแผนนะครับ เพราะว่าบางที ลูกค้าไม่รู้นะครับนึกว่าใช้เงินแค่ 29,000 แล้วออกรถได้เลยนะครับ ก็จะบางทีไปจองแล้วก็เสียเงินจองฟรีนะครับ กว่าจะไปทำเรื่องถอนจองก็ยากอีกนะครับ กว่าจะได้เงินจองนะครับ บางทีเงินเราอ่ะต้องการมาทำเป็นหมุนหรือว่าใช้จ่ายในธุรกิจของเรานะครับ เพราะว่าจองทีก็ใช้เงิน 3,000 5,000 ใช่ไหมครับ ผมก็เลยทำมาเพื่อให้ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ลองพิจารณาจากตัวเองก่อนจาก guideline ที่ผมแนะนำไปนะครับ หรือว่าถ้า มันนอกเหนือจากที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็ ทักมาได้ครับตาม ID Line นะครับ หรือว่าตาม Facebook ที่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างครับ หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ถ้าผมรู้นะครับผมก็จะตอบให้ ผมก็จะแนะแนว ไกด์แนะแนวทางจัดไฟแนนซ์ให้อีกทีหนึ่งได้ครับ เพราะว่าเคสแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทำมาเพื่อที่ว่าให้ลูกค้าแต่ละท่านได้วางแผนในการออกรถจริง ๆ นะครับ เพราะว่าบางทีเรายื่นดาว 29,000 ไปก็จริงนะครับ แต่คุยไปคุยมาไฟแนนซ์อาจจะปรับดาวเราเป็น 79,000 59,000 มันทำให้เราต้องหาหมุนหาเงินมาเพื่อออกรถมันจะลำบากในการ ใช้ชีวิตในการวางแผนชีวิตต่อไปในอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่ว่ายังไม่ได้ออกรถหรือว่ามีโครงการคิดจะออกรถนะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ ทำ เกี่ยวกับเรื่องรถอีกนะครับ มาแนะนำลูกค้าอีกนะครับ เผื่อว่าอยากให้ผมแนะนำอะไรก็ฝากไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้ครับ ขอบคุณมากครับ